ดวกเหมือนตัวอย่างวินวินเนี่ยเนาะ
เออเออ
เน็ตอะ
มันก็หนุ่มเนี่ยนะเนาะ
<laughs> เออ เซลมาเอวหากัน ถ้าเปิ่นอันนั่งรถเข็นนี่ได้ไปแอวครอบครัวอะอุ๋ยน้องจะเอาไปนะ อันปีก่อนน้องอะวันเกิดน้องน้องเอาไปแอวดอยเว้าอะ ไปย้อมนั่งรถเข็นแม่นั่งรถเข็นบนน้องจะยู่ขึ้นพระธาตุเดี๋ยวนะอุ๋ยเนาะ <laughs> ย้อมนั่ง <laughs> มันบ่สะดวกเอกอะอุ๋ยเน็ตนะเนาะ ที่ถนนคนเดินนะอุ๋ยเปิ้นนั่งรถเข็นอย่างไดเปิ้นมาซื้อของนะแม่คนหนุ่มก็มีนะแม่ อันนั้นเปิ้นฮับตัวเก่าได้เนาะอันนี้บ่ยอมแม่อายเปิ้นวะแน่ <laughs> อุ้ยแก้วทิมนางนี่อายวะแน่
อายอย่างของเขา
แม่น จะเดินน่ะเฮาก็เอาเปิ้นไปได้นะแล้วจูงเอานะอุ๋ย
เข้าก็อายเนาะ
เออ นั่งรถเข็นก็อายว่ะ <laughs> อันเจ้าป่าไปแอวถ้าเฮาเอาแม่ไปแอวเฮาม่วนเนาะ นั่นนะ ไปเปียดอยสุเทพปุ่นอังกอนนะขึ้น คนเดียวนะขึ้นคันไดนะ
หนึ่งวันจะคนหยั่งอยู่แล้วแต่ยังขีดหนังก็ขีดหนู
เออแม่น อันนี้มันยอมนั่งหาว่าตัวหนุ่ม หาว่าอายเปิ้นว่าอุ้ยแก้ว
นี่เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวนี้ยังได้ดียังได้น่ะ
แม่นถ้าชอบเดินชอบเตียวคนเดียวอย่าอุ้ยกินข้าวล้ำขนาดอะ ข้าวล้ำนี่มีปัญหาเนาะอุ้ยเนาะ ถ้ากินข้าวล้ำนี่โอ้อังเอี้ย
แล้วก็ไปมุงปะแต่
ฮะ
ไปส่งไปมุงปะแต่
เออเปิ้นฝันไปหาอุ้ยมูนแล้วอุ้ยมูนตัก
นี่
เอออุ้ยมูนนั่นนะอุ้ยมูนอุ้ย
แม่ก็
เอออุ้ยมูนอุ้ยคำนะ
บ้านอู่มุน มุนนั่นลุงคำนี่มีไหน ไปทำ
ไปเสาะหาเปิ้น
ใครป้านะโอ้
ป้าอังก็แม่แหละ
ป้าเขาไปมุน
อ๋อแล้วเปิ้นปากห่อแม่ เปิ้นปากเนาะอุ้ยเนาะ
อืม
ว่าอันตัวบ่ถึงขาดไอ้เนาะน้องว่าเนาะ แม่ฝันแม่ได้ที่ฝันไปหานี่แม่อยู่โรงพยาบาลกะ
คืนนี่ค่ะ
แต่คืนนี้อ๋อ ผีดีนะเนาะ อืม เปิ้นอู้ตัวว่ะ
มันคือเนี่ย เป็นไม้อะกินอยู่อ่ะหรือ
อ๋อ ถ้าอู้ตัวนี่เป็นอย่างไดบ่ฮู้นี่เนาะอุ้ยเนาะ
ดิ่งเนาะ
เบ่ง
น้ำตัก น้ำขัน
อุ้ยแก้วเบ่งเนี่ยอุ้ยมูน ผีกับคนน่ะเนาะ เออเปิ้นตายไปแล้วอ่ะ อืมเบ่งเนี่ยวะนะ <laughs> อุ้ยแก้วเอ๋ย
ลุงที่เจอเหือเหีย
ฮะ
ลุงที่เจอเหือเหีย
อ๋อ
เจอเหือนั่นหนูย่านมันเสีย
นุ่งยังไงก็
เจอเหือ
โอ
มันที่หนึ่ง
้เตยสะดืออ๋อ เหมือนกับแต่เลย